Ladies and gentlemen ขอบคุณทุกคนที่อดทนรอนะครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับผม และแมตช์ในวันนี้ก็คือนักล่าแห่งแพนทอมลีกหนึ่งใน Big Five ของพวกเราครับ นั่นก็คือ ลาอูน
นี่เธออธิบายละเอียดไปไหมเนี่ยฉันฟังไม่ทันเลยนะเนี่ยก็แน่นอนสิเราต้องมาเจอกับโอเอซิสนี่นะโค้ชดาฮีพูดถูกค่ะการแข่งขันกับโอเอซิสเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะยังไงพวกคุณก็ต้องเตรียมพร้อมก่อนแข่งนะคะแต่ส่วนตัวเนี่ยฉันอยากอยู่ทีมเดียวกับโอเอซิสมากกว่าไม่อยากเป็นคู่แข่งกับเขาเลยค่ะ <laughs> ยังไงก็ตามขอให้โชคดีนะคะสำหรับวันนี้แล้วก็อยากจะเตือนพวกเธอหน่อยอยากให้พวกเธอระวัง High Noon ของโอเอซิสเอาไว้ด้วยนะ High Noon เหรอครับผมไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อนเลยมันคืออะไรเหรอครับถ้าบอกก็ไม่สนุกสิคะยังไงก็ไว้เจอกันที่สนามนะคะเป็นกำลังใจให้นะชิวู High Noon เหรอนี่ฉันไม่ได้คาดการเรื่องนี้เอาไว้เลยนะเนี่ยเหมือนเธอจะ panic แฮะชิวูผู้ยิ่งใหญ่และเก่งกาจนายนี่เป็นดาวเด่นของที่นี่เองสินะเอานี่นายก็มาด้วยเหรอเนี่ยฉันไม่อยากจะเชื่อเลยฮะไหนๆนายก็มาที่นี่แล้วเนี่ยก็พยายามเอาชนะให้ได้นะนี่นายเพิ่งจะพูดว่าจะเอาชนะฉันสินะโอ้สิเหรอครับก็น่าสนุกดีนะฉันรู้สึกเหมือนเป็นบอสใหญ่ของวิดีโอเกมสักเกมเลยนะแต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันไม่เอาจริงตั้งแต่ครั้งแรกหรอกยังไงก็เรามา warm up กันก่อนดีกว่าโอเคไหมชิวู สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม xobazjr กับเกม The Spike Cross นะครับวันนี้ก็จะมาสรุปอัปเดตที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่นะแต่ว่าบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็ประกาศไปแล้วนะว่าผมจะงดลงคลิปไปสักพักหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวไปทำโปรเจกต์เพิ่มเติมนะเกี่ยวกับช่องเราเนี่ยแหละก็คือเดี๋ยวผมจะไปทำ footage ใหม่นะครับก็เลยอาจจะทำให้การลงคลิปเนี่ยมันล่าช้ามากขึ้นแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปสั้นๆนะมันก็เลยทำได้ง่ายนะครับงั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับอัปเดตที่มาแล้วนะ Winter Holiday นั่นเองนะครับหรือว่าฉลองวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นพวก check-in pass นะ check-in pass เนี่ยก็จะเป็นการเติมแล้วก็ได้ skin ลิเซียมานะครับแล้วก็ได้ตั้งแต่ day 1เลยนะคือเติมปุ๊บคุณได้ปั๊บเลยนะครับแต่ข้อเสียก็คือ check-in pass อันนี้นะครับจะไม่แจกลิเซียร่างปกตินะถ้าไปเทียบกับโซฮีใน check-in pass ครั้งก่อนเนี่ยก็จะมีการแจกโซฮีด้วยนะครับพร้อมกับ skin แต่ว่าจะได้วันท้ายๆเนาะก็คือคุณเติมไปเนี่ยก็ยังไม่ได้ skin โซฮีนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ย Winter Holiday เนี่ยคุณเติมไปคุณได้ skin เลยตั้งแต่ Day 1นะครับแต่ว่าคุณจะต้องมีตัวละครเปล่าๆของลิเซียก่อนก็คือคุณต้องมีตัวละครลิเซียก่อนนะครับถึงจะสามารถใช้ skin ได้คือถึงแม้ว่าคุณจะเติม check-in pass Winter Holiday ไปแล้วเนี่ยแต่ถ้าคุณไม่มีตัวละครร่าง default นะครับก็จะไม่สามารถใช้ skin ได้ก็คือไม่สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับคุณก็ต้องไปสุ่มในตู้ปกติก่อนอันนี้เป็นสิ่งที่ตัวเกมย้ำมานะแล้วผมก็ตั้งใจจะย้ำหลายๆรอบด้วยในคลิปนี้นะครับเผื่อว่าใครเติมไปแล้วแบบ3 350อะมันก็จำนวนเยอะอยู่เหมือนกันบางคนเติมไปแล้วก็ยังใช้ไม่ได้อันนี้ก็ต้องใช้จุดนี้เป็นจุดพิจารณาด้วยนะครับผมนะในการที่จะเติมแพ็ค check in pass อันนี้ต่อมานะครับก็จะเป็นการเพิ่มลีกใหม่นะครับลีก14เนาะปัจจุบันเนี่ยมีลีกถึง13แล้วก็เพิ่มมาแล้วเป็นลีกที่14นะครับเพิ่มมาแค่ลีกเดียวเนาะ สำหรับลีกที่14นะครับตอนนี้ผมก็เล่นถึงเลเวล70แล้วต้องบอกเลยว่าผมเล่นแล้วหัวร้อนมากจนรู้สึกว่าเล่นให้มันผ่านๆไปยิ่งเจอไอ้ทีม isable เนี่ยโอ้โหแบบตบทีนี่หน้าผมสั่นเลยแล้วยิ่งมาเจอไอ้บูดากอนอีกนะครับโรงเรียนซอนลิมเนี่ยนะครับผมท้อเลยอ่ะผมเห็นหน้ามันแล้วแบบโอ้กูหนีมึงจากทัวร์นาเมนต์มาก็ต้องมาเจอมันที่ลีกนะเอาเป็นว่าไม่เป็นไรก็ผ่านมาแล้วแต่ว่าตอนนี้นะครับเล่นถึงเลเวล70เนี่ยผมต้องทำให้ได้ประมาณ5แต้มเนาะผมจะพยายามเสียแต้มให้น้อยที่สุดนะครับสำหรับเลเวล70ถ้าผมเสียแต้มเยอะเกินก็จะตัดออกไปนะหมายถึงว่าจะเริ่มใหม่อะเอาง่ายๆทีมที่จะใช้นะครับผมก็ยังไม่มั่นใจนะแต่เอาจริงๆก็คืออาจจะใช้เป็น ryuhyeon แล้วกันเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้ nishikawa กับลูคัสในการผ่านเนาะ ryuhyeon เนี่ยยังไม่ได้ลองใช้อ่ะเดี๋ยวลองเล่นดูกันสักหน่อยนะอ่ะมาดูกันครับบอสนี้คือใครนะเอ้ยเห็นแบบอ๋อก็ลิเซียนะ skin นะเจ้าของ winterholiday ของเรานะครับ อุ้ยกระโดดสูงมากอันนี้ยังซบปะมันเล่นทีม combo นี่หว่าอันนี้ เล่นทีม combo นะอันนี้ เป็นทีมที่ผมชอบมากๆนะครับแล้วก็น่าจะเอามาใส่เป็น insert ด้วยนะ ชอบลิเซียกับยังซบอยู่ด้วยกันมากนะครับมัน combo กันดีนะมันเป็น setter ที่ดีไง ผมก็เลยมองว่ามันเก่งดีนะ โอ้โหตบออก อ่ะยังได้อยู่นะยังไม่ควรจะเสียแต้มไปมากกว่านี้นะอ่ะ อุ้ยถ้าเสียก็เดี๋ยวรีใหม่ ถ้าเสียก็รีใหม่ไม่เป็นไร โอ้โหเล่นลูกหยอดเลยเหรอ โอ้โหตบ slow คืออะไรวะไม่เคยเห็น โอเคครับ5แต้มนะ โอ้โห ถ้าได้ยินเสียงเกมเข้าไมค์ต้องขออภัยด้วยนะครับแบบลืมตัว ปกติผมจะปิดก่อน โอ้โหไม่ได้แล้วต้องรีใหม่นะ อ่ะยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่แต่ถ้าเสียเนี่ยไม่ได้ละ โอ้โห พลาดว่ะ โอ้ย ตบจังๆเลยรอบนี้ครับลูกเสิร์ฟ ชาร์จได้นิดนึง ปุ๊บโอเค ชาร์จเต็มแรงเลยโอเคครับผมนะผ่านครับ take เดียวผ่านจริงปะวะดูก่อน22ผ่านเว้ยพอดีเลย22 ผ่านพอดีครับเกือบแล้วนะตอนแรกจะกดรีใหม่แล้วแต่ว่ายังมั่นใจในฝีมือตัวเองอยู่นะโอ้โหโอเคผ่านได้นะผมบอกเลยว่าลีกรอบนี้ก็ไม่ได้ยากนะเพราะว่าเจอ isable บ่อยแล้วนะครับชินละแต่ว่า ryuhyeon เนี่ยผมยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เจอหน้ามันแล้วเครียดตลอดเลยแต่ก็ผ่านมาได้นะก็จะเห็นได้ว่าผมก็จะเสียแต้มไปกับบูดากอนเยอะที่สุดนะครับเพราะผมขี้เกียจเล่นนะขี้เกียจมานั่งรีใหม่ก็คือเล่น take เดียวก็รีบๆผ่านมันไปนะแต่ isable เนี่ยผมเล่น 3-4 take เลยนะครับแต่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้เนาะ สำหรับรางวัลก็นี่ครับได้บานเลยนะตั๋วสุ่มกาชา15ใบนะครับส่วนถ้าใครจะหาลิเซียนะครับบอกเลยว่าสามารถมาตั้ง wishlist ได้นะครับก็คือเนี่ยกด wishlist แล้วก็เลือก setter นะแล้วก็เนี่ยเอาลิเซียเข้ามาได้แต่ทีนี้เนี่ยลิเซียผมบวก5แล้วนะผมก็เลยไม่เอามาลงนะครับในส่วนของ wishlist เนาะประมาณนี้แล้วก็ถามว่าจะสุ่มตู้ไหนนะครับถ้าอยากได้ลิเซียเนี่ยคุณก็สุ่มแบบล็อกตำแหน่งก็ได้นะแต่เอาจริงๆนะครับสุ่มแบบ default ดีกว่านะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะมีโอกาสออกตัวละคร rank S ง่ายอยู่แล้วนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับ See you again goodbye ครับ ชิวูเราทำมันได้นี่สินะนักกีฬามืออาชีพทำเอาขาฉันล้าไปหมดเลยเนี่ยนี่สินะที่เรียกว่าเกมนี่ขนาดฉันเอาจริงก็ยังแพ้นายอีกแล้วเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยเป็นเกมที่ดีเลยนะชิวูฉันไม่คิดเลยนะว่านายจะชนะเนี่ยน่าประทับใจสุดๆเลยใช่ไหมล่ะตอนที่ฉันเห็นแววตาของนายที่มีความมุ่งมั่นแบบนี้ฉันนึกถึงนายตอนที่นายยังเป็นหนุ่มๆอยู่เลยนะเอทิสนี่นายคิดอย่างนั้นเหรอแต่ยังไงก็เถอะนะชิวูก็ดีกว่านายแล้วนะ <laughs> ยังไงก็เถอะนะยินดีด้วยแล้วกันนะที่ผ่านแมตช์ครั้งใหญ่ในครั้งนี้ไปได้นะส่วนแคมป์ในวันนี้ก็ต้องเตรียมปิดลงแล้วล่ะถูกต้องเลยค่ะ 2-3 วันที่ผ่านมามันวิเศษมากฉันรู้สึกมีความสุขแล้วก็เศร้าปะปนกันไปหมดเลยค่ะไม่ใช่ทั้งหมดหรอกนะตอนนี้น่ะทุกคนก็คงจะเห็นเสน่ห์ของ volleyball ชายหาดแล้วใช่ไหมใช่เลยครับที่ผ่านมานี้เหมือนฝันอยู่เลยตอนนี้น่ะถึงเวลาที่จะฉลองชัยชนะแล้วนะเรามาปาร์ตี้กันรู้ไหมทุกคนการลงไปเล่นน้ำจริงๆน่ะดีกว่ายืนดูอยู่เฉยๆนะเล่นน้ำเหรอคะใช่เลยพวกเราจะเล่นน้ำไม่ได้หรอกนะถ้ายังยืนอยู่ตรงนี้อยู่น่ะ <laughs> ฉันขอกระโดดลงไปด้วยสิโอ้โหโอเอซิสก็เล่นด้วยเหรอคะดูแลตัวเองด้วยนะครับทุกคนไอ้นายเป็นโค้ชไม่ใช่เหรอยังไงก็ดูแลเด็กๆพวกนี้ด้วยแล้วกันนะนี่นายพูดเรื่องบ้าอะไรเนี่ยเร็วเข้าทุกคนช่วยกันจับขาเอทิสหน่อยเราจะบูชายัญเขาแด่เทพเจ้าแห่งมหาสมุทรกัน